โอเคครับผมสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับก็วันนี้ครับผมได้ทำการลง add-on ในเกม Minecraft นะครับที่จะทำให้เกม Minecraft ของเรานั้นนะครับเพิ่มอาวุธปืนเข้ามาอยู่ในเกมนะครับแล้ว add-on นี้จะมีลูกเล่นอะไรกันบ้างนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งไว้ให้ด้วยนะครับเพื่อแจ้งเตือนว่าคลิปผมมาแล้วนะครับผมกดกันแล้วใช่ไหมครับงั้นก็ไปชมคลิปกันได้เลยโอเคครับผมมาวันนี้ก็มาอยู่กับ add-on อาวุธปืนกันนะครับซึ่ง add-on นี้นะครับจะเพิ่มอาวุธปืนเข้ามาตามนี้เลยนะครับผมนี่ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับซึ่ง map นี้นะครับอันนี้ผมไม่ได้สร้างเองนะครับอันนี้เป็น map ที่คนสร้าง add-on นะครับได้สร้างไว้นะครับผมนี่ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับก็จะมีอ่าเหมือนแบบสนามซ้อมยิงปืนนะครับก็จะเป็นประมาณนี้เลยโอเคมาเดี๋ยวเรามารีวิวอาวุธปืนกันดีกว่าครับเดี๋ยวผมจะเรียงกันไปเลยนะครับเริ่มจาก เอ เค สี่สิบเจ็ด ครับผมมาอันนี้ก็จะเป็น magazine ของมันนะครับซึ่งถ้าเราจะเปลี่ยนกระสุนเราก็ต้องใช้ item นี้ด้วยนะครับผมตอนเราถือปืนนะครับ นี่มันก็จะมีแอนิเมชันแบบนี้เลยนะครับผมนี่โคตรเท่นะครับผมแล้วถ้าเรากดหน้าจอสองครั้งนะครับกด double click ไปเลยปึ๊บปึ๊บนี่มันจะเป็นการดูแบบดูปืนอะนะครับเขาเรียกดูปืนใช่ไหมเออมันเป็นแอนิเมชันดูปืนนะครับนี่เนี่ยประมาณนี้เลยนะครับ แล้วยังไม่หมดแค่นี้นะครับถ้าเรากดย่อครับมันจะเป็นการเล็งแบบนี้นะครับผมแล้ววิธีการยิงครับแล้วก็กดที่หน้าจอค้างเลยครับ นี่ แบบนี้นะครับนี่ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับสำหรับ อ่า add-on ปืนนะฮะแล้ววิธีเปลี่ยนกระสุนนะครับมันจะมีอยู่สองแบบครับก็คือถ้าเรายิงจนกระสุนหมดเนี่ยเนี่ยมันจะเปลี่ยนให้อัตโนมัติเลยนะครับแล้วมันจะมีแอนิเมชัน อ่าเปลี่ยน magazine ด้วยนะครับแต่ถ้าสมมุติเรายิงไปแล้วเรายังยิงไม่หมดเนี่ยเราก็แค่กดย่อแล้วก็กดที่หน้าจอสองครั้งครับปึ๊บแบบนี้ นี่ก็จะเปลี่ยน magazine เปลี่ยนกระสุนแล้วนะครับแต่ว่าจะไม่มีแอนิเมชันการเปลี่ยนกระสุนนะครับ สำหรับ เอ เค ก็จะเป็นประมาณนี้ครับ นี่ ปืนต่อมานะครับก็จะเป็นนี่เลย เอ็ม เจ็ดสิบเก้า นะครับนี่มีการควงปืนด้วยครับเนี่ยโคตรเท่ดูดิเนี่ยโคตรเท่เลยนะครับซึ่งปืนนี้ก็เป็นปืนระเบิดนะฮะเนี่ยตอนเล็งก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับนี่มีแอนิเมชันด้วยนะครับอ่าเดี๋ยวเราลองยิงดูยิงใส่ต้นไม้นั่นเลยอ่าเล็งแป๊บยิง เนี่ย ประมาณนี้นะครับ บอกเลยนะ ถ้าเครื่องใครไม่แรงพออย่าอย่าหาโหลด add-on นี้มาครับคือมันโคตร lag เลยนะแต่เดี๋ยวดูตอนผมยิงระเบิดนะดูนะ เนี่ยผมยังกระตุกเลยอ่ะดูดิ โคตร lag แอนิเมชันตอนดูปืนก็จะเป็นประมาณนี้เลยนี่โคตรเท่นะครับเนี่ยดูดิมีการเปิดออกด้วยครับเนี่ยโคตรเท่นะครับปืนต่อมาครับก็จะเป็น เอ็ม สี่ เอ หนึ่ง นะครับตอนถือปืนก็ นี่ประมาณนี้เลยนะครับอ่าเดี๋ยวเราลองเล็งดูนะนี่มันจะมี อ่าเขาเรียกว่าอะไรนะ red dot ใช่ไหมเออมันจะมี red dot แถมมาให้ด้วยนะครับ ก็เล็งได้ง่ายขึ้นนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเราลองยิงดู ก็เป็นปืนกลนะครับ ก็จะเหมือนคล้ายๆ เอ เค แหละนะแอนิเมชันการเปลี่ยน magazine ก็ประมาณนี้เลยนะครับนี่แล้วก็แอนิเมชันดูปืนครับ แบบนี้เลย ก็คล้ายๆ เอ เค เลยนะครับแอนิเมชันดูปืน แล้วผมชอบ add-on นี้อย่างหนึ่งครับ คือตอนเรายิงปืนลงน้ำนะครับ เนี่ย ดูดิ โคตรสมจริงอ่ะ ดูดิ เนี่ย เนี่ย ผมชอบ add-on นี้ตรงนี้แหละนะครับ เออ มันดูสมจริงดีนะฮะ ดูดิ ดู โอ้โห บอกเลย ย้ำนะครับ <laughs> ใคร ใครโทรศัพท์ไม่แรงอย่าเล่น add-on นี้นะครับ หรือถ้าใครอยากลองของก็โหลดได้ครับผมก็ไม่ได้ว่านะครับ ปืนต่อมาครับก็จะเป็น พี สองห้าศูนย์ นะครับ หรือปืนพกนั่นแหละแอนิเมชันตอนถือปืนครับ นี่แบบนี้เลยนะครับ แล้วก็อันนี้คือตอนเล็งนะครับ ก็จะมันก็เป็นปืนปืนพกอะไรนะ แต่ว่าปืนนี้ครับมันกดค้างไม่ได้ครับ เราต้องยิงทีละนัดเอานะครับ นี่ประมาณนี้เลยนะทำไมมันไม่ล้มวะ เออ โอเคแอนิเมชันเปลี่ยนกระสุนก็ เนี่ยประมาณนี้นะครับ นี่โคตรเท่เลยแอนิเมชันดูปืนก็ตามนี้เลยนะครับ นี่ปืนต่อมาเขาก็เป็น พี เก้าสิบ นะครับ ตอนเล็งก็ประมาณนี้เลยนะครับ นี่อันนี้ก็จะเป็นปืนกลเหมือนเดิมนะครับ นี่ แล้วก็แอนิเมชันเปลี่ยนกระสุนนะครับ นี่ โคตรเท่นะครับ เออผมลืมบอกตอนเราวิ่งนะครับ มันจะมีนี่ มันจะถือปืนไว้ด้านซ้ายแบบเอ้ยด้านขวานะครับ ด้านขวาแบบนี้เลยนะครับ นี่ตอนเราวิ่ง ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับแอนิเมชันปืนต่อมาครับ อันนี้ก็ปืนอะไรอ่ะคิอ่าอ่าคิโตรี่อ่ะคือมันมันมันอ่านว่าอะไรอ่ะ อ่าอ่าใครถ้าใครรู้ก็ช่วยบอกด้วยนะครับ มีคำว่าเจ็ดสองห้าอยู่ข้างหลังด้วยนะครับมันเหมือนปืนลูกซองอ่ะก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน อ่าเดี๋ยวเราลองยิงดูนะฮะ เออคล้ายๆปืนลูกซองปะลูกซองสองนัดนะครับ นี่เปลี่ยนกระสุนเออลูกซองจริงด้วยว่ะเออมันเป็นลูกซองนะครับ นี่นะครับ นี่เปลี่ยนกระสุนปั๊บปั๊บแบบนี้เลย แล้วก็แอนิเมชันดูปืนครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ นี่ เรามาถึงกล่องที่สองกันแล้วนะครับ ก็จะเป็นอาวุธที่รุนแรงขึ้นมาอีกนะครับ อันแรกครับก็จะเป็น เอ ดับเบิลยู นะครับผม เอ ดับเบิลยู เอ็ม นั่นเอง ตอนถือปืนครั้งแรกก็จะเป็นประมาณนี้เลย นี่ประมาณนี้ครับ แล้วก็มันจะแถม scope ด้วยนะครับผม อันนี้ก็เป็นเหมือน scope scope เท่าไหร่เนี่ย เหมือน scope แปดปะเออ scope แปดนะครับ น่าจะใช่แหละ นี่ ก็ถ้าเกม Minecraft ก็อาจจะเล็งยากนิดหน่อยนะครับเนี่ยมันหรือว่าผมปรับไอ้ ความเร็วอันนี้เกินนะครับ แล้วก็อันนี้ครับเป็นแอนิเมชันตอนเราดูปืนนะครับ นี่นี่โคตรเท่เลยนะครับ ก็สามารถยิงได้นะครับโป้งโคตรแรงนะครับ แรงแล้วก็ lag ด้วยนะ เดี๋ยวลองยิงแบบไม่ใช่ scope ดูมันจะโดนหรือเปล่า ยากเหมือนกันนะ <laughs> มันก็ยากเหมือนกันนะเนี่ย อ่า เดี๋ยวลองเล็งตรงโป้งโอ้โห เอฟเฟกต์โคตร lag นะครับ อันนี้ก็คือแอนิเมชันตอนเปลี่ยนกระสุนนะครับ นี่ก็จะเป็นประมาณนี้เลย โคตรเท่โคตรเท่สำหรับ เอ ดับเบิลยู เอ็ม ก็จะมีประมาณนี้ครับ ปืนต่อมาครับก็จะเป็น Gatling นะครับ นี่ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ หรือว่าชื่ออังกฤษก็ตามนี้แหละนะครับ ก็ตอนดูปืนก็นี่จะเป็นประมาณนี้เลย เอ แบบนี้นะครับ กระสุนก็จะมีอยู่ร้อยนัดนะครับ มา เล็งแล้วก็ยิง วืดชาร์จแล้วก็ยิงแบบนี้นะครับ นี่ โอ้โห frame rate โอ้โห ไม่ได้อึ้งกับอาวุธปืนเลย อึ้งกับ frame rate ตัวเองเนี่ยตอนเนี้ย โอ้โห โอ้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  เออ อย่างน้อยก็ได้ดู แอนิเมชันเปลี่ยนกระสุนเหรอวะ แล้วถ้าเกิดยิงลงน้ำมันจะ lag แค่ไหนวะ อ๋อ มันก็ โอ้โห กูจะบอกว่ามันไม่ค่อย lag lag กว่าเมื่อกี้อีก โอ้โห ก็ตามนั้นนะครับ อย่าโหลด add-on นี้มาเล่นถ้าโทรศัพท์คุณไม่แรงพอ อาวุธต่อมานะครับก็จะเป็นนี่เลยระเบิดนะครับผมนี่อ่าผมขออยู่ให้ห่างจากสนามอันนี้ก่อนนะครับ <laughs> ขอไปรีวิวไกลๆก่อนอ่าตอนถือก็จะเป็นประมาณนี้เลยครับ เราสามารถกดหน้าจอสองครั้งได้นะครับ นี่เป็นการแบบโยนระเบิดเล่นแบบนี้นะครับ แต่ถ้าเป็นปืนเนี่ยมันจะเป็นการดูแบบอาวุธปืนนะครับ วิธีการใช้งานระเบิดนะครับ เราก็แค่กดค้างที่หน้าจอครับ นี่แล้วมันจะมีเวลานับถอยหลังตรงข้างล่างด้วยนะครับนี่แล้วก็ปาไปแบบนี้ นี่จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ หรือไม่ก็เราก็กดปุ๊บ แล้วก็ปาไปได้เลยแบบนี้นะครับ แต่ว่ามันจะรอนานหน่อยนะ ปืนต่อมานะครับก็จะเป็นนี่เลยอ่า อาร์ เอ เอ็ม เอ็กซ์ หนึ่งหนึ่งห้า นะครับมันก็มันก็เหมือนจะเป็นปืนอ่าปืนโลกอนาคตหรือเปล่าเนี่ยแบบเนี้ยดูดิ เออมันไม่ใช่ปืนยุคสมัยนี้เลยนะครับ ตอนเล็งก็จะมีอ่า red dot มาให้แบบนี้เลยนะครับ red dot หรือ scope วะสักอย่างหนึ่งนี่แหละนะก็ผมก็ไม่ค่อยรู้เรื่องปืนเท่าไหร่นะครับ บอกเลยว่าตอนผมยิงเนี่ยโคตร lag ดูดิ ดูกระตุกชิบหาย <laughs> โอ้ frame rate เหลือเท่าไหร่เนี่ยพระเจ้า โอเคกระสุนหมดแล้ว โอ้โคตร lag นะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูท่าแอนิเมชันตอนเปลี่ยนกระสุนกันครับ นี่ ก็จะมีแค่นี้แหละนะครับสำหรับการเปลี่ยนกระสุนนะ แล้วก็ตอนดูปืนก็แบบนี้นะครับ ปืนสุดท้ายครับสำหรับ add-on นี้นะครับก็จะเป็นนี่เลย Thunder Gun นะครับนี่ก็จะเหมือนบาซูก้าเออเหมือนปืน อาร์ พี จี อะไรเงี้ยคล้ายๆกันนะครับแต่ว่าอันนี้ไม่ใช่นะครับมันเป็นปืน Thunder Gun นะครับก็ Thunder ก็คือเหมือนแบบอ่าฟ้าผ่าสายฟ้าอะไรพวกนี้นะครับมาเดี๋ยวเราลองยิงดูครับเนี่ยอันนี้คือตอนเล็งนะครับแล้วก็ยิง มัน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 เกี่ยวกับ Thunder ยังไงวะ <laughs> มันมันเหมือนเป็นอ่าเขาเรียกว่าอะไรนะ เป็นแรงลมอ่ะมากกว่านะครับ ดูดิอ่าเดี๋ยวลองยิงใหม่เนี่ยแบบเนี้ยนะครับเหมือนเป็นคลื่นอ่ะคลื่นอ่ะเออเหมือนคลื่นเสียงมากกว่านะครับ เนี่ยอย่างเงี้ยเออแต่มันไปได้ไกลอยู่นะเออเนี่ย โอเคนี่คือตอนเปลี่ยนกระสุนครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับปืน Thunder Gun นะครับ add-on นี้ดีนะพอเปลี่ยนกระสุนปุ๊บมันจะทิ้ง magazine ไว้ข้างล่างแบบนี้ด้วยนะครับเนี่ยมันจะทำให้เราเห็นแบบนี้ด้วยนะครับก็เป็นทุกปืนเลยนะพอเปลี่ยนกระสุนปุ๊บมันก็จะทิ้ง magazine ไว้แล้วครับแล้วมันก็จะหายไปแบบเมื่อกี้เลย อันนี้ก็เป็นแอนิเมชันตอนดูปืน นี่มันเป็นเหมือนปืนอะไรสักอย่าง ผมบอกไม่ถูกเหมือนกันสำหรับปืนนี้นะ โอเคมาก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิวอาวุธปืนนะครับนะเดี๋ยวผมมารีวิว map สักแป๊บหนึ่งนะครับผมนี่ส่วน map ก็จะมีกระท่อมอันนี้นะครับนี่ก็จะอันนี้ก็จะเป็นหลังคานะอันนี้ไม่ใช่อ่าของในเกม Minecraft ครับอันนี้คือ หลังคาที่มันแถมมากับ add-on นี้นะครับนี่มีของตกแต่งให้ด้วยนะครับก็จะมีป้ายแบบนี้เลยแล้วก็มีนี่อันนี้นะครับก็คือเหมือนกับอะไรสักอย่างเขาเรียกว่าอะไรนะเป้าเล็งเออนะครับเป้าเล็งเป้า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 ซ้อมยิงเออเป้าเล็งอะไรเป้าซ้อมยิงนะครับนี่อันนี้คืออะไรนะครับอันนี้ก็จะเป็นหัวซอมบี้แบบนี้เลยนะครับนี่ก็เป็นประมาณนี้นะสำหรับหัวซอมบี้อ้าวแตกเลยเอาไม่เกี่ยวเด้อใช่ครับ add-on นี้เหมือนจะเป็น add-on ที่เกี่ยวกับซอมบี้บุกโลกอะไรประมาณนี้นะครับไอ้ตรงนี้คืออะไรครับผมนี่ตรงนี้เหมือนจะเป็นอะไรสักอย่างนะครับแต่ว่าเขาบอกว่า อาจจะมาในอัปเดตหน้านะครับอันนี้คือเหมือนแบบเร็วๆนี้ประมาณนี้นะครับก็คือยังทำไม่เสร็จว่างั้นเถอะแล้วตรงนี้ก็มีหัวซอมบี้ด้วยนะครับแล้วก็มีกล่องกล่องก็จะมีพวกอุปกรณ์พวกนี้นะครับ อ่าแล้วก็พวกบล็อกอะไรพวกนี้นะครับ map นี้นะครับสามารถกดที่ป้ายได้ครับถ้ากดที่ป้ายตรงซอมบี้นี่มันก็จะกลายเป็นตอนกลางคืนนะครับแล้วก็จะมีซอมบี้มาบุกเรานะครับแล้วก็ให้เราอ่ะหยิบอาวุธปืนมานะครับเพื่อ ฆ่าซอมบี้ให้หมดประมาณนี้นะครับนี่มีมินิเกมให้เล่นด้วยนะครับซึ่งซอมบี้ก็อาจจะตายยากนิดนึงเนี่ยแบบเนี้ยนะครับนี่ประมาณนี้เลย เล่นสักหน่อยแล้วกันมาเอ้ยลืมลืมลืม magazine เดี๋ยวลืม magazine โอเคมามามาเล่นสักหน่อยเล่นสักหน่อย ยิงมันยิงมันโอเคยิงมันครับไม่ต้องเล็งอะไรละยิงมันเลยเนี่ยมา ปืนไหนแรงไม่รู้แต่ผมใช้ เอ เค นี่แหละแป๊บหนึ่งนะซอมบี้ว่าเออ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 แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งเอออ่ะ ตามนั้นครับแล้วถ้าเกิดเราอยากเลิกเล่นนะครับเราก็แค่กดที่ป้ายนี้ครับ target นี่มันก็จะซอมบี้ก็จะหายนะครับแล้วเราก็จะกลับมาที่เดิมแบบนี้นะครับโอเคครับผมก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิว add-on อ่าเรียกว่าอะไรดีวะอาวุธปืนละกันนะครับก็ถ้าใครชอบนะครับแล้วอยากเล่นนะครับผมก็ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะครับสามารถโหลดได้ที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยโอเคครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งไว้ให้ด้วยนะครับเพื่อแจ้งเตือนว่าคลิปผมมาแล้วนะครับผมโอเคแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้บ๊ายบาย